เสียงเขาเสียงไกลไกลได้อยู่นะ
ไม่เข้านะถ้าเกิดเข้าไมค์ไม่เข้านะ
ไม่เข้าเดี๋ยวไกลหาไกลได้
อ่า ไปนะคะอ่ะถามความรู้สึกก่อนการมาร่วมงานนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงาน LazBEAUTYAWARDS สองพันยี่สิบสาม ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทาง Lazada เชิญมาครับเพราะว่างานนี้แบบผมก็เป็นสายช็อปอยู่แล้วด้วยซึ่งเรา ชอบช็อปพวกแบบสกินแคร์หรือว่าใดๆต่างๆที่เกี่ยวกับความแบบ Last ความรักเป็น LazBeauty อะครับ
เออเออเออ
<laughs> ใช่เราชอบช็อปอยู่แล้วแล้ววันนี้เราได้มาซึ่งวันนี้จะมีแบบประกาศรางวัลด้วยครับว่า
อ่าฮะ
Beauty Items
อืม
ตัวไหนบ้างที่ติดแล้วเราก็แบบเหมือนเราได้มารับความรู้เพิ่มด้วยใช่ครับงานวันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยแล้ววันนี้มาโชว์ด้วยครับ
อ๋อจริงๆอะน้อยมากเลยนะกับการแบบประกาศรางวัลให้กับตัวแทนหรือว่าแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง beauty อะค่ะจริงๆแล้วพอ Lazada เขาจัดแบบนี้ขึ้นมารู้สึกยังไงบ้าง
ก็โหยไม่ผมไม่เคยร่วมงานแบบนี้เลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับใช่ก็ดีใจครับ
ค่ะ เมื่อกี้เข้าไปข้างในแล้วยิ่งใหญ่ไหม
แล้วก็ สวยมากๆโอ้โหเขาจัดสวยมากเลยครับแบบเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้เลยเมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปมาครับแล้วตอนนี้พี่อิงก็กำลังร้องเพลงอยู่บนเวที
อืม
ดูแบบเสียงเพลงก็คือตีเข้ามาเลยพี่อิงร้องเพราะมากเลยครับ
อ๋อ คือนอกจากแบบว่าเหล่า beauty แล้วยังมีคนดังมาร่วมเยอะมากด้วยถูกไหม
โหเมื่อกี้ก็เห็นเหมือนจัดเป็นแนวแบบดินเนอร์ด้วยครับเป็นโต๊ะวางเรียงสวยมากๆแล้วธีมเหมือนสีม่วงอยู่ในทุ่งดอกไม้อะไรสักอย่างเลยครับแบบชอบชอบงานมากๆเลย
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อกี้นุนิวบอกว่าหลายคนที่เลือกซื้อสกินแคร์บ่อยใช้ตัวไหนบ่อยมากๆเลยครับต้องเป็นแบบส่วนไหนที่ซื้อบ่อย
อ๋อก็จะใช้เอ่อส่วนใหญ่จะเน้นบำรุงที่ใบหน้าครับใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็แต่งหน้าทุกวันด้วยอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษครับแต่ว่าที่ร่างกายก็พยายามดูแลอยู่ครับ
ๆอืม อืม การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ beauty ใน Lazada สะดวกไหมคะ
ที่สุดเลยครับสะดวกมากๆอยู่แล้วครับแล้วยิ่งถ้าเราถ้าทุกคนสมัครเป็นสมาชิกของ LazBeauty นะครับทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะมากๆเลยครับ
อ๋อ อยากจะฝากอะไรกับเหล่าแฟนๆของ Lazada บ้างคะ
ครับก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนไปช็อปกันที่ LazBeauty เยอะๆนะครับแล้วก็ใน Lazada ด้วยครับเพราะว่าใน Lazada เนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษต่างๆให้มากมายเลยครับแล้วยิ่งเอ่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เนี่ยทาง Lazada เขามีแคมเปญด้วยครับแคมเปญว่าเอ่อ LazBeauty Best Brand Mega Sale ครับก็ในแคมเปญนี้เนี่ยก็จะมีการหยิบเอาแบรนด์เอ่อ Beauty Item ต่างๆมาลดราคาเยอะแยะเลยครับรวมถึง Product ที่ได้รับรางวัลวันนี้ด้วยครับเขาก็จะเป็นการเอามาลดเยอะมากๆเรียกว่าคุ้มมากๆเลยครับใช่แต่ว่าก่อนช็อปเนี่ยต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ
อ่า
ใช่
ยืนยันให้หน่อยว่านุนิวก็ ซื้อของจาก Lazada นี่แหละ
ใช่ครับผมก็ใช้ Lazada อยู่บ่อยมากๆเลยครับ
อ่า
นักช็อปตัวยงเลยครับเราช็อปบ่อยเพราะว่าเราชอบซื้อของจุกจิกของของซื้อนู่นซื้อนี่มาใช้ครับ
โอเค
อย่างวันนี้หนูมีโค้ดให้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวันนี้ผมมีโค้ดประจำตัวด้วยโค้ด
<laughs>
นุนิวหนึ่งร้อย แอล บี ที เอ ครับ
อ่า
ใช่เอาไปใช้กันได้เลยครับอย่าลืมไปใช้กันนะ
ภาพยนตร์เข้าแล้ววันนี้เป็นวันแรกเลย
ใช่ครับวันนี้วันที่ ยี่สิ กรกฎาคมแล้วดับแสงรวีเข้าแล้วครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็จริงๆผมก็ดูมาสี่รอบแล้วแหละครับ
<laughs>
<laughs> ดูมาสี่รอบแล้วก็อยากจะให้แฟนๆไปดูกันด้วยครับใช่ก็รอให้ถึงวันนี้ครับรอให้ถึงวันที่
อืม
ยี่สิบ ทุกคนจะได้เข้าไปดูในโรงกันแบบเต็มที่เลย ใช่เห็นวันนี้แฟนๆก็แท็กมาในทวิตด้วยครับว่า
อืม เออ
ถ่ายตัวหนัง
อ่า
มาแล้วก็ลงใน Twitter ครับว่าแบบเนี่ยจะไปดูแล้วนะแล้วก็ดีใจครับ
feedback เป็นยังไงบ้างที่แบบบางคนอาจจะได้ดูแล้วเขาบอกนุนิวว่ายังไงบ้างที่เราได้อ่านมา
ก็ทุกคนก็ทุกคนก็ชอบอยู่นะครับ <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะเลยครับ
หลายคนชมเรื่องการแสดงของนุนิว
ก็เห็นเห็นมาอยู่บ้างครับยังก็ไม่ไม่กล้าไม่กล้ารับหรอกครับ
จริงๆจริงๆแบบมันมันทำให้เราได้อะไรจากการเล่นภาพยนตร์ที่แบบหลายคนรอคอยเหมือนกัน
เราได้ประสบการณ์อะไรเยอะแยะเลยครับ อย่างช่วงแรกๆที่เล่นเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมยังปรับตัวไม่ค่อยได้เลยครับ เรารู้สึกว่าเรายังยังติดการเล่นซีรีส์มาอยู่เยอะมากๆเลยครับ แต่พอออกกองไปเรื่อยๆเราก็เริ่มชินขึ้นครับ เริ่มได้ทำงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านอื่นๆเยอะมากๆด้วยครับทำให้เราได้แบบซึมซับแล้วก็เราก็คอยสังเกตเอ่อทุกพวกพี่ๆเขาด้วยครับว่าเวลาที่เขาแสดงเนี่ยเขาเป็นยังไงเขา relax อย่างไรบ้างเราก็พยายามซึมซับมาครับ
เออ บอกว่าภาพยนตร์อะเล่นยากกว่าซีรีส์จริงไหมคะ
อันนี้คิดว่าแล้วแต่แล้วแต่มุมมองแต่ละคนแหละครับสองอย่างภาพยนตร์กับซีรีส์ก็ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ครับสำหรับสำหรับผม
จากจากวันนี้
อะไรอะไร
อะไร
เอออะไรยากกว่า
สำหรับนิวอะไรยากกว่ากัน
อะไรยากกว่ากันล่ะครับก็ยากทั้งคู่
แต่อะไรยากทั้งคู่เหรอ
<laughs> ยากทั้งคู่ครับ
เออเออเออ
<laughs> เรายังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับ
จากวันนี้ก็คือเริ่มจะ spoil ได้แล้วเนอะจากที่แบบว่ามี screening ไปใช่ไหมแล้วก็กาล่าไปวันนี้เริ่ม
ครับ
spoil ได้แล้วยังไงบ้าง
พูดพูดได้แล้วแหละครับ
เตรียมเตรียมตัวไหมเออ
spoil ได้แล้ว spoil อะไรดีล่ะครับ
เริ่มเริ่มแบบแฟนๆเริ่มมาคุย spoil กันได้แล้วใน Twitter ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่องด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ ก็มีไปส่องอยู่บ้างครับ
อ่า
ใช
อย่างนุนิวเราดูเองกี่รอบอะความรู้สึกมันต่างกันไหมในแต่ละรอบที่เราดูภาพยนตร์ของเรา
่ ต่างครับ อย่างรอบแรกอะกลัวผีมากเลยครับ
ว่าผีอะ
ค่อนข้างกลัวผีว่าจะโอจะโผล่มาตอนไหนครับคุณผีคุณย่ากรรณิกาครับพี่ทับทิมจะออกมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เลยครับตอนที่ถ่ายเราก็รู้แหละว่าซีนเนี้ยมีผีนะแต่ว่าในเรื่องของการตัดต่อเราไม่ได้ดูมาก่อนครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบฮู้ออกมาตอนไหนเราก็ลุ้นมากๆตอนดูรอบแรกก็คือแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ตกใจตกใจบ่อยเหมือนกันตอนที่ผีออกมาครับแต่พอดูรอบสองเราก็อ่ะรู้ละ
เออ
จะออกมาตอนนี้นะแต่บางทีก็ยังตั้งตัวไม่ทันนะครับอยู่ดีก็พุ่งออกมาแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบไม่ได้ดูหนังผีเป็นประจำอยู่แล้วด้วยเรากลัวครับ
อ่าฮะ
<laughs> แล้วเราก็ต้องมาเล่นหนังผีแต่ว่าดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่
เออ อืม
จะมีรอบที่ห้าอีกไหมนุนิว
มีครับเดี๋ยวมีครับอาจจะ
อ๋อเหรอ
มีอีกหลายรอบเลยครับเพราะเดี๋ยวจะมีไปดูที่
เออ
ที่เอ่อต่างจังหวัดด้วยครับหรือไม่ก็อาจจะที่ต่างประเทศด้วย
แสดงว่าดูหลายรอบแต่ว่ายืนยันว่าอรรถรสไม่ไม่ลดลงถูกไหม
ก็ ความกลัวอาจจะน้อยลงครับแต่ว่าอาจจะอินขึ้น
เออเออเออ
อย่างที่ต่างประเทศนี่คือไปฉายให้แฟนๆที่ประเทศอะไรดูบ้าง
ก็เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
คือนุนิวจะต้องบินไปดูกับแฟนๆเหรอ
อาจจะจัดเป็นยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นรูปแบบไหนครับแต่เดี๋ยวจะมีบินไปต่างประเทศของในเรื่องดับแสงรวีด้วย
เพราะว่าหลายคนรอเหมือนกันเหมือนแฟนๆอะไรต่างประเทศก็คืออยากจะรอชมสิ่งอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็ ดีดีใจครับที่แบบ inter fans ก็อยากดูหนังที่เราเล่นด้วยใช่เป็นหนังไทยแล้วก็เป็นหนังผีด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบหนังผีสักเท่าไหร่ครับแต่ก็อยากให้ดูครับเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อ่า อืม
มีแฟนคลับนุนิวบินมาดูบ้างไหม
เรื่องนี้น่ารัก อุ้ยวันนั้นที่อย่าง เอ่อวันที่ สิบห้า ที่เป็น Exclusive Screening ครับก็มี Inter Fans บินมาดูด้วยเยอะเลยครับแล้วอย่างงานกาล่าก็เห็นทุกคนมาร่วมงานกันเยอะเลยครับ Inter Fans ก็มาด้วยคนไทยก็มาด้วย
เป็นดาราร้อยล้านเลยไหมคะ
สาธุครับ
<laughs> เออ
ขอให้ถึงครับ
เออ
ขอถามเออนี่ใกล้วันเกิดแล้วเนาะเห็นแฟนๆบอกว่าเตรียมโปรเจกต์ของนุนิวนี่คือมีอะไรพิเศษสำหรับวันเกิดเดือนนี้ไหมคะ
ครับ อ๋อก็อย่างที่บอกทุกคนไปครับก็ ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมอะไรสักกิจกรรมหนึ่งครับใช่ก็ใกล้จะประกาศรายละเอียดแล้วครับอีกอีกไม่นานครับอีกแป๊บเดียวแต่จริงๆก็เดี๋ยวอีกห้าวันก็จะถึงวันเกิดแล้วครับ ตื่นเต้นครับในวันนั้นก็อาจจะมีร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วย
อันนี้ขอ
จริงๆส่วนใหญ่ก็คืออยากจะเป็น
ขอ ขอถามเรื่อง
อยาก
มีวี่หวอวี่วอ
ของ เรื่องของขวัญเนาะที่แบบว่าเหมือนมีคนบอกว่าแฟนๆแฟนอินเตอร์ทำไม
ครับ
ให้ที่ราคาแบบเหยียบล้อเหยียบล้านเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วครับ <chuckles>
เออ
วันก่อนไปอยู่ดีเราเข้ามาในบ้านแล้วเราเห็นว่าอุ๊ยกระเป๋าอะไรเนี่ยทำไมตั้งอยู่ในบ้านกระเป๋าใหญ่จังเราก็เลยลองไปยกดูโอ้โฮหนักมากครับยกไม่ขึ้นเลยเราก็เลยเปิดดูครับ มีอยู่สองใบใบหนึ่งก็แบบใบเล็กๆเปิดออกมาก็อ้าวไมค์นี่แต่จริงๆวันนั้นคุณพ่อบอกแล้วล่ะครับว่ามีเอ่อแฟนๆทำไมค์มาให้ซึ่งผมก็เลยตามไปดูในทวิตครับแฟนๆก็บอกว่าเนี่ยเหมือน เกี่ยวกับเรื่องความฝันผมนี่แหละว่าผมอยากจะเป็นศิลปินด้วยเขาก็เลยแบบตั้งใจทำงะทำไมค์มาให้ครับก็
ไม่ทองคำไหม
เป็นสีเหลืองๆครับเหลืองๆทองๆแล้วเป็นแบบเพชรๆด้วยสวยมากๆเลยครับเปิดดูแล้ว
เออ เออ
แต่เห็นราคาแล้วตกใจนะที่แบบว่าโหราคาแพงมากขนาดนี้
fulfill ไหม
ตกใจครับตกใจว่าโอ้โฮแฟนๆก็ทุ่มให้ผมเยอะมากๆเลย
เพราะเหมือนเขาบอกว่าด้วยความที่แบบเห็นนุนิวเป็นศิลปินเนาะอะไรเงี้ยเลยแบบอยากให้ไมค์อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับก็ดีใจครับจริงๆก็ ศิลปินไม่จำเป็นต้องมีไมค์อันเดียวครับสามารถมีได้หลายๆอันครับใช่
เอาพูดอย่างนี้หมายถึงแต่จะได้อีก
ได้อีก
เออ
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรมันค่อนข้างแพงมันมีราคามากๆเลยแต่ว่าถ้าทุกคนแบบเต็มใจอยากจะสนับสนุนฝันของเด็กคนนี้เด็กตัวน้อยคนนี้ก็ยินดีรับไว้ครับ
แต่คือมันมันร้องได้จริงใช่ไหมนุนิว
ยังไม่ได้ลองเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีสักงานที่เอาไปลองเอาไปลอง
เราเรากล้าใช้ใช่ไหมลูกเราจะกล้าใช้มันใช่ไหม
กล้าครับแฟนๆทำมาให้
ใส่ถุงมือไหมตอนร้อง
อ๋อก็ค่อนข้างจะกลัวน้องเป็นรอย <laughs> ต้องดูแลอย่างดีเลย
เขาแบบว่ามีแบบวิธีดูแลรักษามาให้ด้วยไหมคะ
จริงๆยังไม่ได้ดูแบบละเอียดครับแต่วันนั้นแบบกลับมาบ้านก็ค่อนข้างค่ำแล้วครับดึกแล้วก็เลยแบบเปิดดูคร่าวๆยังไม่ได้อ่านรายละเอียดข้างในเลยครับ
จริงๆเขาตั้งใจจะให้เป็นแบบว่าวันเกิดหรือว่าให้ในเนื่องในที่เป็นแบบเดบิวต์เป็นศิลปิน
อันนี้ไม่แน่ใจครับน่าจะให้วันเกิดด้วยแหละครับแต่ก็น่าจะเดบิวต์ด้วยแหละครับ
ก็ถูกอกถูกใจอ่ะ
ใช่ครับก็ เดี๋ยวก็ใกล้จะวันเกิดแล้วครับวันนั้นก็ถ้ามีกิจกรรมหรือว่างานอะไรก็อยากจะให้ทุกคนมาหาเยอะๆเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นุนิวมันไม่ใช่